ล่าสุดธนาคารออมสินได้ออกมาตรการช่วยเหลือให้กู้วงเงินฉุกเฉินคนละ 50,000 บาท ปลอดชำระ 3 เดือน ปีแรกไม่คิดดอกเบี้ย จะมีรายละเอียดอย่างไรบ้างมาติดตามชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ ช่องข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องของเราไว้ด้วยนะคะ โดยนายวิทัยรัตนากร ผู้อำนวยการธนาคารออมสิน ได้เปิดเผยว่าจากอิทธิพลร่องมรสุม พายุเตี้ยนหมู่ ส่งผลให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก ในพื้นที่ 26 จังหวัด โดยเฉพาะจังหวัดพิจิตร ชัยภูมิ นครราชสีมา พระนครศรีอยุธยา สุโขทัย ชัยนาท นครสวรรค์ สิงห์บุรี ขอนแก่น ลำปาง ลำพูน และอุบลราชธานี ทำให้บ้านเรือนและทรัพย์สินของประชาชน และลูกค้าของธนาคารออมสินในพื้นที่ ได้รับความเสียหาย มีความเดือดร้อนในการดำรงชีพ โดยธนาคารออมสินในพื้นที่ได้นำถุงยังชีพ สิ่งของจำเป็น และน้ำดื่ม ออกไปแจกจ่ายช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนเร่งด่วนในเบื้องต้นแล้ว และนอกจากนี้ได้ออกมาตรการสินเชื่อเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนแก่ผู้ประสบภัยพิบัติ และผู้ประกอบการในพื้นที่ด้วยวงเงินฉุกเฉินที่มีหลักเกณฑ์เงื่อนไขผ่อนปรนและอัตราดอกเบี้ยต่ำสำหรับซ่อมแซมที่อยู่อาศัย ซื้อสิ่งของจำเป็น ประกอบด้วยสินเชื่อเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ ซึ่งเป็นเงินกู้ฉุกเฉินเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจากเหตุน้ำท่วมหรือภัยพิบัติ โดยจะให้กู้รายละไม่เกิน 50,000 บาท โดยปลอดชำระเงินงวดใน 3 เดือนแรก และนอกจากนี้ยังมีสินเชื่อเคหะสำหรับลูกค้าเดิมหรือประชาชนทั่วไปที่บ้านพักหรือที่อยู่อาศัยได้รับความเสียหาย มีความจำเป็นต้องซ่อมแซม ให้วงเงินกู้ไม่เกิน 1 ล้านบาท อัตราดอกเบี้ยปีแรก 0% และนอกจากนี้ยังมีสินเชื่อไทรทองอเนกประสงค์ เพื่อซื้อสิ่งอำนวยความสะดวกภายในบ้าน ทดแทนที่ได้รับความเสียหาย วงเงินกู้รายละไม่เกิน 300,000 บาท โดยใช้บ้านหรือที่ดิน สวนไร่นา คอนโด ที่ปลอดภาระจำนอง เป็นหลักประกันค้ำประกันได้ โดยคิดอัตราดอกเบี้ย MRR -1.2% 3.25% ต่อปี ตลอดอายุสัญญา และสินเชื่อธุรกิจเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับลูกค้าผู้ประกอบการหรือ SME วงเงินให้กู้สูงสุด 10% ของวงเงินกู้เดิม แต่ไม่เกิน 5 ล้านบาท คิดอัตราดอกเบี้ยปีแรกอยู่ที่ 3.5% ปีที่ 2 เป็นต้นไป MLR โดยปีแรกชำระแต่ดอกเบี้ย ไม่ต้องชำระเงินต้น ซึ่งทั้งนี้ลูกค้าหรือผู้ประสบภัยสามารถติดต่อขอสินเชื่อได้ที่ธนาคารออมสินในพื้นที่ได้ตั้งแต่บัดนี้ หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ GSB Contact Center เบอร์โทรศัพท์ 1115 ค่ะ และล่าสุดมีเหตุการณ์สำคัญ นั่นคือเรื่องของค่าเงินบาทที่อ่อนค่าที่สุดในรอบกว่า 4 ปี โดยค่าเงินบาทได้อ่อนค่าสุดในรอบกว่า 4 ปี ก่อนฟื้นกลับมาได้บางส่วน ขณะที่หุ้นไทยปรับขึ้นจากแรงซื้อหุ้นกลุ่มธนาคาร โดยจะจับตาปัจจัยสำคัญจากการประชุมกนง.วันที่ 29 กันยายนที่จะถึงนี้ เพื่อดูความชัดเจน แผนเปิดประเทศ สถานการณ์โควิด ทิศทางเงินลงทุนจากต่างประเทศ ตลอดจนสถานการณ์ของบริษัทอสังหาริมทรัพย์จีน โดยศูนย์วิจัยกสิกรไทย สรุปความเคลื่อนไหวของค่าเงินบาท ว่าเงินบาททยอยอ่อนค่า สอดคล้องกับแรงขายสุทธิในตลาดพันธบัตรไทยของนักลงทุนต่างชาติ และแรงกดดันต่อสินทรัพย์เสี่ยงในภาพรวม ท่ามกลางความกังวลต่อสถานการณ์บริษัทอสังหาริมทรัพย์ของจีน และนอกจากนี้เงินดอลลาร์ก็ได้รับแรงหนุนจากถ้อยแถลงของประธานเฟดที่สะท้อนว่าเฟดอาจเริ่มชะลอวงเงินมาตรการ QE ในเร็วๆนี้ ซึ่งอาจจะเป็นเดือนพฤศจิกายน ขณะที่ดอทพลอตชุดใหม่ของเฟดบ่งชี้ว่าดอกเบี้ยของสหรัฐอาจมีการปรับขึ้นในปีหน้า โดยอย่างไรก็ดี เงินบาทฟื้นตัวกลับมาได้บางส่วนช่วงปลายสัปดาห์ตามสกุลเงินเอเชียอื่นๆ โดยเมื่อวันที่ 23 กันยายนที่ผ่านมา เงินบาทอ่อนค่าทดสอบแนว 33.60 ซึ่งเป็นระดับอ่อนค่าสุดในรอบ 4 ปี ก่อนที่จะกลับมาปิดที่ระดับ 33.25 เทียบกับ 33.22 บาทต่อดอลลาร์ในวันศุกร์ก่อนหน้า และสำหรับสัปดาห์ถัดไป ธนาคารกสิกรไทย มองกรอบการเคลื่อนไหวของค่าเงินบาท อยู่ที่ 33 ถึง 33.80 บาทต่อดอลลาร์ ขณะที่ศูนย์วิจัยกสิกรไทย ประเมินปัจจัยสำคัญที่ต้องติดตาม ได้แก่ ผลการประชุมกนง.เม็ดเงินลงทุนของนักลงทุนต่างชาติ สถานการณ์โควิด และรายงานเศรษฐกิจการเงิน เดือนสิงหาคม ของธนาคารแห่งประเทศไทย ขณะที่ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่สำคัญ ได้แก่ ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภค ดัชนี PMI ISM ภาคการผลิตเดือนกันยายน ยอดสั่งซื้อสินค้าคงทน ยอดทำสัญญาขายบ้านที่รอปิดการขาย และ PCE Core PCE Price Index เดือนสิงหาคม GDP ไตรมาส 2 ปี 2564 และจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์ นอกจากนี้ตลาดยังรอติดตามสถานการณ์ของบริษัทอสังหาริมทรัพย์ และข้อมูลกำไร ภาคอุตสาหกรรม เดือนสิงหาคมของจีน รวมถึงดัชนี PMI เดือนกันยายนของจีน ยูโรโซน และสหรัฐ ส่วนความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นไทย หุ้นไทยได้ปรับตัวขึ้นจากสัปดาห์ก่อน โดยดัชนีเซ็ตปิดที่ระดับ 1,631.15 จุด เพิ่มขึ้น 0.34% จากสัปดาห์ก่อน ขณะที่มูลค่าการซื้อขายเฉลี่ยต่อวันอยู่ที่ 97,121.13 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 13.25% จากสัปดาห์ก่อน ส่วนดัชนี MAI เพิ่มขึ้น 0.24% มาปิดที่ 555.55 จุด โดยหุ้นไทยร่วงลงแรงช่วงต้นสัปดาห์ ตามตลาดหุ้นภูมิภาค ท่ามกลางความกังวล ต่อปัญหาการผิดนัดชำระหนี้ของบริษัทอสังหารายใหญ่ของจีน ก่อนจะปรับตัวขึ้นในช่วงที่เหลือของสัปดาห์ ตามแรงซื้อหุ้นกลุ่มธนาคาร ซึ่งน่าจะได้รับอานิสงส์หากมีการปรับเกณฑ์คัดหุ้นเข้าดัชนีเซ็ต50และเซ็ต100ประกอบกับมีข่าว การปรับโครงสร้างธุรกิจของธนาคารรายใหญ่แห่งหนึ่ง และนอกจากนี้ตลาดหุ้นไทยยังมีแรงหนุนจากแรงซื้อสุทธิของนักลงทุนต่างชาติ ช่วงปลายสัปดาห์ด้วยเช่นกัน สำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ